สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มายากับน้อง Buakaew KengTung แทเหมือนเก่าแล้วค่ะเมื่อนี้เนาะแต่แล้วนี้น้องบัวแก้วอยู่ที่กาดหลงค่ะเมื่อนี้น้องบัวแก้วก็ที่ป้าปีๆน้องๆเฮามัวตัวการซื้อโคที่กาดหลง แต่แล้วนี่เนาะก็ที่เป็นจำตีเปิ้นที่ขึ้นจองเย้าก็ที่มี ปอแม่แม่ จนลูกหลานมาซื้อโคมือจองค่ะว่าแต่ที่เป็นอีสังจือเฮาไปเตยในกาจอมกันค่ะสำหรับวันนี้น้องบัวแก้วก็จะพาทุกคนนั้นมาดูการซื้อขายเสื้อผ้าในตลาดนะคะ คือที่เชียงตุงกำลังจะเปิดเทอมวันที่1ที่จะถึงนี้เนาะก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพาลูกหลานมาซื้อเสื้อผ้าสำหรับไปโรงเรียนอุปกรณ์สำหรับไปโรงเรียนนะคะ วันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนมาชมวิวบรรยากาศนั้นว่าจะเป็นอะไรยังไงและตัวน้องแก้วเอง ส่วนตัวน้องแก้วเองก็พาลูกสาวนะคะ น้องเก่งพองมาซื้ออุปกรณ์การเรียนเหมือนกัน ว่าแต่จะเป็นอะไรยังไงเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปในตลาดกันค่ะ อันนี้จะเป็นวิวบรรยากาศที่ในตลาดนะคะ ก็ สังเกตเห็นว่าจะมี เสื้อผ้าเด็กๆมาขายเยอะเลยนะคะ เสื้อสีขาวกระโปรงสีเขียวนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า น้องเก่งพองกับคุณแม่อยู่ไหนแล้ว เพราะว่าให้เก่งพองกับคุณแม่ลงที่ ประตูเข้าตลาดนะคะ และแล้ว เราก็เจอแล้วเขาอยู่กันที่ตรงนี้อุ้ยไป แต่งตัวเต๋อเอามานั่งหือ ฮะ
แม่
ฮะ
นั่งแค่คืนบันไดดื้อนะ
มันคือบันไดเลื่อน
ชื่อเป็นเขาถูกโลสุดขึ้นใต้ว่ะอีปานนั่นว่ะ
เตียวจื้อหือ อ๋อโอเค
เลี้ยงกายว่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ามีแบบหลายแบบเลย หลายแบบหลายสไตล์นะคะ
ไม่ดีอะติมันดีอะยับยับดีอะ
สุดกะหือเนี่ย
อืม
เจ้าของร้านมีไหน
แม่
ฮะ
อ๋อนี่
อันนี้มันใหญ่แล้วลูก เก่งพองบอกอยากได้อันนี้ที่มีโบ แต่อันนี้สวย ดูแล้ว อุ๊ย อยู่ไหนอะที่ดูตะกี้ อันนี้ สวย เดี๋ยวต้องเอาลงมาดู เดี๋ยวจะเลือกอะไรก็เอาลงมาดูว่าชอบอันไหนยังไงบ้างนะคะ อาตีลมเมียวเหรอ
อะไรเหรอ
อ๋อ
15,500มา
ตีหากะ ต้องชิทองไงอ่ะ
8500
อ๋อ โอเค
25,000
ต้องชิทองไงอ่ะอ๋อ
18,000
ตัว นาทั้งกันนะตัวหลายๆอัน ตี คณะทำเลยเนาะ
มันเดินเกียงฟ้องเตี้ยชิ้นเหยียบมันหือ
อันนี้เป็นแบบแยกนะคะ
นี่ก็มีนี่ เอานั่งหือ ฮะ
อันนี้เป็นแบบแยกแล้วก็เป็นแบบชุดนะคะ จะไม่เหมือนกันนี่ไงแยกนี่ก็มีอันนี้ก็สวย เนาะ
อันนี้มันยาวหน่อยนั่งหนู
มีแบบหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ในกาดหลวงนะคะทุกคนในกาดหลวงค่ะเพราะว่าอันนี้เราจะ เปิดเทอมแล้วก็จะมีชุดนักเรียนมาขายแบบเยอะแยะนะคะมีหลายแบบหลายลายหลายสไตล์ให้เราได้เลือกนะคะเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะทุกคน ทางร้านคือเรากลัวว่าจะใส่ไม่ได้หรืออะไรยังไงเราก็ให้ทางร้านเขาลองให้ได้เพราะว่าเราก็พาเด็กที่จะใส่มาด้วยนะคะ
เป็นชุดที่กับ ก็เห็นไปเด้อ
พนักงานเขาดีมากเขาให้เราลองได้ด้วยนะคะ <laughs> สวยดีเนาะ น่ารักดี
เอาแขนยาวของนั้นกับแขนก้อนเมียเดียวกัน
แขนก้อนแกก่อนอะไรอะ เพราะว่านั่งคือกอ
มันต้องมาสำเร็จเลยนะ
อันแต่มันตีหนุ่งเสื้อตังหนอกอยู่แล้วอะ เขาลองให้แบบ ยังไงอะดีมากแล้วก็เขาดีเนาะ นี่
จ้าบ้าเหรอ
เสื้อจะต้องใส่ข้างใน โอเคเจ็บป่ะเนาะ
ชินกับป๊อตอี
โอเค สิงคโปร์อันนั้นนะใส่คิงพอนอีหาอ๋ออีหาเนาะวุจีนุยาอ๋อตูตูเป็นเนาะใส่กันตูตูเป็นเนาะ โอเค สรุปแล้วสองชุดนี้ค่ะ และแล้วเราก็ มาเดินดูอีกนะคะ
นี่มีโบด้วยเหอะมีดอกไม้ด้วยเหอะ
มาเดินตั้งไหนมาเดินตั้งนี้ นี่มีแต่ผู้ปกครองมา
นี่นะ
ตั้งนี่มาตัวนี้เหมือนของพี่จ๋ามีตั้งนี้
เอาอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ไปจำเสือเนี่ย
นี่ไง
เจออันนี้กับอันนี้คือมัน
อันมันนี่อันน้อยมีอยู่วะเนาะ อ๋อ
นี่ก็มีแล้วก็สองอย่าง
เอาตัว
แล้วก็สองหนึ่งหนึ่ง
อันนี้มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วก็มีถุง โอ้อันนี้ เล็กที่สุดนะคะ ซ้ำผืนนี้กับหืมหุ้นเนาะ
25,000
25,000 ผืนหนึ่งโอ้แพงนะ25,000เลยทุกคน แพงแพงแต่เนื้อมันก็ดีนะคะ แบบเป็นแยกเนาะ แต่เอาจริงๆเด็กๆอ่ะเอาประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละ ไม่จำเป็นจะต้องแบบอย่างนั้นหรอกเนาะแล้วอันมันอีเนาะ อันนี้
อันนี้25,000
ก็25,000เหมือนกันนะอันเนี้ย
อ๋ออันเจ้าไหนเนี่ย18,000
18,000 18,000ราคามันไม่เหมือนกันนะคะก็ต้องเลือกดูเนาะ แต่ในซอยแบบนี้ก็ ประมาณนี้นะคะจะมีผ้าขาวไม่เราต้องเรียกว่าเสื้อผ้าไปโรงเรียนเยอะนะคะ
อะไรกระตุ้นอ่ะ
การ์ตูนไหน
ดู
โอ้มิกกี้เมาส์ ซินเขียวอยู่ว่านั่นไหน
กระโปรง
กระโปรงเขียวเนาะ
โอ้ใหญ่เนี่ยจังหนุ่ม
ซาอาสักเหมือนกระโปรงลำมา
ใจนะกระโปรงเขียวเก๋
เขียวเก๋
มันเหมือนกระโปรงลำมาเก่งพ้อง
ใจ อันนี้ใหญ่
อะไรกระตุ้นมันไกเนี่ยด้วย
ใหญ่ใหญ่โทษท่านะ ใหญ่โทษท่านะ โอ้อันนี้ก็สวยอยู่นะ
เจ้าอันนี้ทางนี้นะ
มันสมเจกกระตุ้นมันไง
กระตุ้น
<laughs> ดูท่าทีของนาง
มันเจอแล้วนะ
อ๋อตัวละลายตีกันนะมา ตัวละลายตีกัน ดูได้หลายที่เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าที่อื่นมันจะมีอันที่แบบถูกใจแล้วมากกว่านี้ไหม ลุ้น
นี่ก็เลยทำโอนเนี่ย อันนี้แยกเนี่ย
แยกนะคะ แบบแยกแบบแยกนะคะ
อาจืนอันนี้ อะไรเนี่ยจืออันนี้อ่ะ
นี่
อันนี้น่ะ 20,000
ที่ บอกอยากได้คือแบบนี้
อันนี้น่ะ 15,000 อันนี้น่ะ
นี่อันนี้คือของผู้ชาย แต่ที่เราอยากได้คือแบบนี้แล้วก็เป็นของผู้หญิงอันเหมือนอีแล้วก็อันน้อยๆแล้วเปิดมีวะเนาะ
เอ็งพ้องจังจึกเนี่ย
นะตัวก่อน
จังจึก
เจ็บ
20,000เงินอ่ะ
แต่มันนั่น
ไม่ต้องหรอก อันนี้25,000อ่ะ
25,000 เอางั้นนะ
อ๋ออันนี้ 25,000อันนี้นะอันนี้น่ะ15,000
อันนี้15,000 งำแต่ละ
อ๋อหมอนั่นมันหนุ่มปีเดียวนะน่ะ
อันนี้
หมูลูก
15,000นะคะ โอ้ยเนาะวนเวียนอยู่กับซื้อเสื้อผ้า
มาเอา
อันนั้น
เออ
รถคันนั้น
85,000
ในราคา85,000จัดนะคะ
อันนี้ลูก
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็มี อันนี้ 160,000
รถจักรยาน นี่80,000กว่า ที่ไทยประมาณ200กว่าบาท300อันที่นี่80,000อันนี้ก็คือเหรอ
160,000ว่ะ
อันนี้300 อะไรนะพวกไอ้ตก420
160,000 ห้าซื้อตีบุญมา
เอาไม่ใช้มากเลย
420 อ๋อซื้อตีบุญมา 420 อ๋อ
เอาไม่ใช้เอารถคันเนี้ยมันได้ ไอ้มันโลหลามรถต้องอยู่320เนี่ยมันรถเขากาเลยมันนะ
อืม
ผมว่าอะไรนะ
อีสัง อะไรอันนี้อ่ะ อะไรอันนี้อ่ะอยู่จำเจ้าอะไรตุกกันกับเรียนอะไรขี่จำจุกัน
ที่ปล่อยไว้อย่างว่าเนาะปล่อยเนี่ยเก็บไว้อะ
เก็บ
เนาะที่ปล่อยอะไรว่า
คือนางมาร้านรถแล้วนางก็ว่าเอออยากได้อยากได้นะคะ
เนาะ
อันนี้แสนกว่า160,000อันนี้80,000นะคะนี่ราคา80,000ค่ะ
หมดเลยมันถือว่าสุดได้
อืม ไป ไปตวยๆ กันนะ ตวยๆ กันมา ไปเร็ว
จังยิน ที่เมื่อจองมาตั้ง
แล้วก็มาตบนี่ จะซื้อไปให้คำทิพย์นะคะ ซื้อให้พี่แล้วก็ต้องซื้อให้น้องด้วยนะคะ กระโปรงแบบน่ารักน่ารักนุ้งนิ้งฟุ้งฟิงนะคะ เด็กๆ เนาะ อันนี้แบบจีนๆ หน่อยนึง แนวสไตล์แบบจีนๆ หน่อยนะคะ ซื้อในที่ตรงนี้ค่ะ นี่ มีเสื้อผ้าเด็กๆ เยอะเลย หลายแบบนะคะ น้องใส่ไม่ได้สักอันเลยค่ะ
ใจอันนั้น
อันนี้
เอาอันสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าน่ะ
สีฟ้าน่ะนี่
ใหญ่ ใหญ่ เอามาเลย
แล้วก็มาดูเสื้อผ้าอีกที่หนึ่งนะคะ ได้แล้วชุดหนึ่งก็มาเอาอีกชุดหนึ่งนะคะ เลือกดู ได้แล้วก็เดินมา ได้เสื้อผ้าไปสามชุด ของเก๋งพอง เสื้อขาวกับซิ่นเขียวเนี่ย ได้ไปสองชุด แล้วก็ได้ของคำทิพย์ไปหนึ่งชุด แล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียน มาตั้งนี่ มาตั้งนี่ จะไปซื้อบัวผูกผมนะคะ บัวผูกผม อุ้ย ดูนี่สิ น่ารัก โบผูกผมนะคะ สีเขียวนะคะ ไม่แน่ใจว่ายายกับหลานคู่นี้เขาจะไปไหนกัน ใหญ่นะกะ
อันน้อยก็มีนะ อันน้อยก็มี เปิ้นเมื่อจอง
ตรงนี้จะเป็นโบ เป็นอะไรหลายๆ อย่างนะคะ นี่ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ยังไม่จบ ยังมาดูกิ๊บเล็กๆ น่ารักน่ารักอีกนะคะ นี่น่ารักอยู่เหมือนกัน นี่ แล้วก็จะมีลาบูบูด้วยนะคะ มีลาวด้วย
นี่
นี่ น่ารักจังเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีกิ๊บหลายๆ อย่างให้เราดูนะคะ กิ๊บติดผม อันนี้อันไหนกะหือเนาะ
อันนี้ก็ 3 เหง นี่เอากี่เมมในงานเนี่ย
น่ารักนะ
มันมีได้
มีหลายๆ อย่าง
เอาอันใหญ่นั่นดอก
นี่
อันนี้หน่อยนะ
สีชมพูก็มี มีหลายๆ อย่างนะคะ
กำมันติ้นหลายไปจ้ะ
ได้กิ๊บเรียบร้อย เราก็จะพากันไปซื้อ เราก็จะไปซื้อ นี่ไง ผู้ปกครองต่างๆ ก็พากันมาซื้อกระเป๋าให้ลูกๆ กระเป๋าเจ้าหญิง กระเป๋าอะไร แน่ๆ แล้วเนาะ นั่นแน่แล้ว นี่ดูซิ กระเป๋าเจ้าหญิงสวยมาก
这个有这个对对吧？
กระเป๋า แล้วก็นี่เราจะมาซื้อเป็น ระเยลาสาโอกัด ปะเล่าเลย
ว่าละ အထူဆိုရင် 18000၊ အပါး 15000။
15000 18000။ เอาจี้ๆ เอาไหม ดู เราต้องไปดูหลายๆ ร้าน ดูรองเท้าเนี่ยสวยมาก อุ๊ย ดูนี่ อันนี้จะเป็นร้านของเครื่องเขียนนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนี้แล้ว นี่ คือแบบนักเรียนมาซื้อเยอะมาก แล้วนางก็จะมาดูนี่ พัดลม คุณจะเอาไปทำไมพัดลม ซ้อนกับส้อม
เอาไว้เป่าหัวพ่อนะ
เอาไว้เป่าหม้อ <laughs> แล้วก็จะมีกระติกข้าว กระติกข้าวนะคะ หลายๆ อย่าง กระติกน้ำด้วยนะคะ 10,000 พาเด็กๆ มาตลาดก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เลือกนะคะว่าจะเอาแบบถุงใส่สมุด เอาใส่ดินสอยังไงนะคะ ลายสองอันที่เลือกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ลายน่ารักน่ารักต่างกัน ความน่ารักก็จะต่างกันนะคะ เอาสีของเนี้ย เอาสีชมพูอ่ะ นางชอบสีชมพู แล้วก็นี่เราเลือกได้แล้ว จะเป็นลายการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน ก็ซื้อแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นร้านใหญ่ แล้วก็เด็กๆ ผู้ปกครองเขาก็จะมาซื้อกันแบบเยอะแยะเลย เราซื้อเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปต่อค่ะ แล้วอันนี้ก็ไม่หยุด พัดลม พัดลมอีกแล้วค่ะ แล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ และแล้วเราก็มาที่ร้านโทรศัพท์นะคะ อุ๊ย มาซื้อโทรศัพท์เหรอ ดูราคาก่อนไหม อันนี้ราคาโทรศัพท์รุ่น vivo นะคะ ในเชียงตุงก็จะราคาประมาณนี้ เปล่าค่ะ อันนี้คือรุ่น Oppo นะคะ เขาจะมีวางแบบนี้ เรามาเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ค่ะ กันที่ตรงนี้นะคะ คือในกาดหลวงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายให้ทุกคนได้เห็น ณ ตอนนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะคะ ข้าวอาหารตามสั่งนี่เนาะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนหน้าจอที่ตรงนี้ แล้วก็เรามาเปลี่ยนก็ถามดูราคานิดๆ หน่อยๆ ให้ทุกคนได้ชมนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์หลายๆ อย่างให้เราได้ซื้อด้วยนะคะ อันนี้ และยายกับหลานจะไปไหนก่อน จะไปไหนนะคะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นร้านกระเป๋านะคะ กระเป๋า <laughs> อีกแล้ว พามาดูกระเป๋าเจ้าหญิงอีกแล้ว แล้วเราก็จะเดินในตลาดเนาะ ดูนี่ก่อน พะรุงพะรังใหญ่เลยนี่ พวงกุญแจนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีร้านโทรศัพท์ ร้านโทรศัพท์ที่ในกาดหลวงก็มีหลายร้านเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะเลือกดูแบบไหนอะไรยังไง เราก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ ที่ตรงนี้ อ๋อ เขาทำอันนี้เสร็จแล้วเนาะ แม่ค้านับเงินนะคะ เป็นของกินพม่า ผองโถ อ๋อ จอยหนึ่งหกเหงอะ ผองโถ ลี่น่า ผองโถซัง ผองโถกะละเปอะ อ๋อ ผองโถกะละเป อ๋อ เออ เออ มา ข้าวโค ข้าวคั่วนะคะ ผงถั่วกะละแป นี่ อันนี้คือกะละแป ถั่วกะละแปนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ผูกผม พวงกุญแจ นู่นนี่นั่น เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดินดูในตลาดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปถึงบ้านเรามาดูกันว่าได้อะไรกลับมาบ้างเนาะ แต่ตอนนี้พาทุกคนเดินชมในตลาดก่อนนะคะ นี่วัวผูกผมตรงนี้ก็สวยนะ โอ้ คือแบบสวยงามอลังการ มีแบบหลายสิ่งหลายอย่าง ก็มาถึงซอยนี้แล้วนะคะทุกคน เดินมา แล้วก็จองทางกันเนาะ ของเก๋งพองต้องซื้อร่มอีกหนึ่งคันนะคะ เพราะร่มหนังเสียแล้ว อันนี้ก็สายแล้วเนาะ คนก็เริ่มทยอยทยอยห่าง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 แล้วนะคะ นี่ดูสิ มีแบบกระเป๋าเด็กๆนักเรียนแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ นั่นไง อันนั้นสวย สวยจริงๆ นี่ แล้วทางร้านเขาก็กางให้เราดูนะคะ แล้วนี่ดูสิกระเป๋าเจ้าหญิงนะคะ เมื่อตัวหลายๆร้านก็ได้มันแบบมีอันน้อยเนาะ อันนี้มันใหญ่ มันใหญ่นะ งามเมื่อนั้นก็มันหลักทัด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 มาจำตังนี่แล้ว มันไรนะ มันใหญ่แล้ว เออ หรืออะไรเอาอันน้อยอีกหนึ่งอันนะ ผ้า อันนี้ก็ยาย้อมผมนะ <laughs> ไม่ได้แก่นะทุกคน แค่ทัดดอกไม้สีขาวเลยต้องเอาสีมาย้อมดอกไม้สีขาวบนหัว <laughs> ทุกคนต้องมีเนาะ ไม่ว่าใครก็ต้องเจอนะคะ กระเป๋า ไม่ อันนี้คือรองเท้าของเด็กๆ และอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของเด็กๆ นะคะ แต่เราซื้อแล้วเนาะ ดูว่ายายกับหลานคู่นี้เขาจะไปไหนกันต่อ อ๋อ เขาจะไปเอายาย้อมผม ตะกี้เขาพูดเนาะ ยาย้อมผม ยาย้อมผมนะคะ
อะไร มือนึง มือนึงที่เอา
แล้วก็มีแม่ค้ามาขายมะม่วงให้นะคะ ที่พม่าเราจะเรียกว่ามะม่วงเซ็งตะลงนะคะ 10 ลูกในราคา 9,000 จ๊าดนะคะ ตรงนี้แม่ค้าคนนี้มาอุดหนุนประจำ แม่ค้าร้านประจำมาเวียงต้องมาอุดหนุนที่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมาซื้อผงซักฟอกซื่อสัตย์นะคะ นี่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผม ไม่ใช่ ยาย้อมผมนะคะ ที่มาจากไทย เป็นภาษาไทยหมดเลยนี่ แม่ค้าเขาก็รีวิวดีนะ บอกว่าสระแป๊บเดียวไว้ 1 ชั่วโมง อันขาวไม่มีแล้ว <laughs> ผมขาวไม่มีแล้ว <laughs> นี่ มีทุกอย่าง มีหลายๆ อย่างนะคะ ก็จะมาซื้อที่ตรงนี้ประจำเลย ที่นี่ก็จะมีสินค้าที่มาจากไทยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เสื้อกันหนาวอีก เสื้อคลุมนะคะ นี่ ใส่เสื้อข้างในแล้วมันต้องมีเสื้อคลุมด้วยนะคะ ต้องมีเสื้อคลุมอีกด้วย แล้วก็ซื้อร่ม ไหนตัวจองนี้ ต่างงาม โอเค ไปเลย พี่พีทได้หรอ นี่ ได้แบบเยอะมาก ไป ออกจากตลาดกันค่ะทุกคน เพราะว่า
แรงบันดาลใจของการมาเที่ยวกาดหลวงในเมืองหรือตลาดหลวงเชียงตุงของน้องเก่งพองคือการได้มาขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ เวลานางมานางก็จะอยากขึ้นบันไดเลื่อนทุกๆ ครั้งค่ะ ทั้งๆ ที่กล้าๆ กลัวๆ และก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นสักเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะขึ้นนะคะ และนางก็จะมีความตื่นเต้นทุกๆ ครั้งที่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนที่ตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าลูกๆ ของทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่น้องเก่งพองเนี่ยจะมีความตื่นเต้นมากเวลาได้ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะทุกคน นางดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาขึ้นบันไดเลื่อนที่กาดหลวงค่ะ และอันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศที่ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ วิวบรรยากาศที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้คือวิวบรรยากาศของหมู่บ้านผายเว้งนะคะ อันนี้ก็ก่อนที่จะถึงหมู่บ้านผายเว้งเนาะ ก็จะมีวิวบรรยากาศแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงหน้าฝนแล้ว ฝนก็จะตกบ่อยครั้งเลยนะคะ ตกมาแบบกระหน่ำเลยนะคะ วิวบรรยากาศก็จะมีประมาณนี้นะคะ วิวบรรยากาศสวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ႁဝ်းဝႆႉၺႃးၵၼ်ၼႂ်းထႅင်ႈၶလိပ်ႉမႂ်ႇၶႃႈ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะ